เย้สวัสดีครับผมตอนนี้อยู่กับโปรเจกต์พิเศษครับกับ XO Autosport ครับผมวันนี้มาสัมภาษณ์นะครับเพื่อขึ้นปก magazine ครับผมนี่ ครั้งแรกครับครั้งแรกนะครับรอดูนะขั้นตอนเป็นไงครับทุกคนนี่ก่อนอื่นผมก็ต้องทำตัวให้รอกันครับกับทรงผมสีใหม่ด้วย รู้ไหมเวลาเพื่อนๆยิ้มผมโคตรมีความสุขเลยครับ ผมชอบสีทองครับ <laughs> สวัสดีครับผม BieTheSka ครับผมกฤษบุญยลังครับผมเป็น content creator ทำ YouTube ครับช่อง BieTheSka ครับ ครับในการทำคอนเทนต์ของผมส่วนใหญ่ ผมมองไปเรื่องของการเข้าใจของกลุ่มคนดูว่ากลุ่มคนดูของเราคือใครและเขาคาดหวังอะไรกับคอนเทนต์ของเราซึ่งอันนี้สำคัญมากที่จะทำให้เราสามารถ maintain กลุ่มคนดูให้อยู่กับเราได้นานๆติดตามเราและก็ยังคงดูเราอยู่อย่างตัวผมเองครับผมทำคอนเทนต์มารวม น่าจะสิบสามปีแล้วครับถือว่านานมากๆครับตั้งแต่เริ่มทำคลิปแรก ปัจจุบันก็ยังคงทำอยู่แล้วก็ยังคงมีคนดูอยู่นะครับซึ่งผมว่าใจความสำคัญคือความสม่ำเสมอนะครับความสม่ำเสมอในการทำคอนเทนต์อย่างต่อเนื่องแล้วก็ไม่หยุดที่จะพัฒนาคอนเทนต์ให้ดีขึ้นไปแล้วอย่างที่ผมพูดไปคือการเข้าใจถึงกลุ่มคนดูแล้วก็ทำคอนเทนต์ที่ตอบโจทย์กลุ่มคนดูอีก point หนึ่งครับที่สำคัญคือการที่เราดูตัวเราเองว่าเราชอบในการทำคอนเทนต์ประเภทไหนรูปแบบประเภทไหนเราก็คงทำในคอนเทนต์แบบนั้นเพราะว่าสิ่งนั้นมันคือสิ่งที่เรารักมันจะสามารถทำให้เราทำคอนเทนต์ได้นานยาวนานแล้วก็ไม่มีเบื่อไม่ burnout ครับเทรนด์ในการทำออนไลน์ในยุคนี้ครับกับเมื่อก่อนต่างกันยังไงเมื่อก่อนครับครีเอเตอร์เนี่ยยังมีไม่เยอะครับคนทำอะไรยังมีไม่เยอะนั่นหมายความว่าใครที่ทำอะไรที่แปลกแตกต่างก็จะโดดเด่นขึ้นมานะครับสามารถสร้างชื่อได้แต่คนติดตามอาจจะยังไม่เยอะเพราะว่าคนที่เล่นออนไลน์จริงๆก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ปัจจุบันเนี่ยทุกคนครับทุกคนมีโซเชียลมีเดียกันหมดนะครับทุกคนดูออนไลน์ไม่ว่าจะแพลตฟอร์มไหนก็ตามดูกันหมดครับแล้วก็ครีเอเตอร์ก็เยอะขึ้นด้วยกลุ่มคนดูก็เยอะขึ้นมากนะครับต่างจากเมื่อก่อนการที่เราจะฉีกหรือทำตัวเด่นขึ้นมาหรือมีผู้ติดตามเยอะมันจะเป็นต้องมีเอกลักษณ์หรือมีรูปแบบ pattern หรือคอนเทนต์ที่ unique หรือว่าตอบโจทย์ของกลุ่มคนดูจริงๆครับเพราะว่าในยุคนี้ครับสิ่งที่ควรทำไม่ใช่ว่า you ทำแต่ในแพลตฟอร์มเดียวแต่เราต้องทำกระจายไปหลากหลายแพลตฟอร์มเพราะว่าแต่ละแพลตฟอร์มก็มีกลุ่มคนดูที่หลากหลายแตกต่างกันออกไปด้วยพอเวลาเราทำหลากหลายแพลตฟอร์มเนี่ยเราก็จะได้กลุ่มคนมารู้จักกับเราบางคนอาจจะรู้จักจาก YouTube แต่ถ้าสมมติเราได้ TikTok เราก็จะได้กลุ่มคนอีกแบบหนึ่งเข้ามาติดตามเราด้วยเวลาเราทำอย่างเงี้ยหลากหลายแพลตฟอร์มเขาเรียก transmedia เนาะถ้าเราทำอะไรที่มันหลากหลายแบบนี้ก็จะได้กลุ่มคนที่กว้างขึ้นแล้วก็มีคนติดตามเยอะขึ้นแล้วก็มียอดวิวส่งผลในอนาคตเยอะขึ้นและอีกส่วนหนึ่งที่ช่วยให้เราเจริญเติบโตหรือ ในการทำคอนเทนต์ยุคนี้ต้องมีการ collaboration นะครับหรือการทำงานร่วมกันหรือทำคอนเทนต์ร่วมกัน อย่างเช่นที่ผมได้มาถ่ายคลิปกับ XO Autosport ในวันนี้ครับคืออ่ะฮะจริงๆ อุปสรรคหรือปัญหาเนี่ยมันมีเข้ามาในในในชีวิตหรือการทำงานอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะ แต่มันอยู่ที่มุมมองของเราว่าเราจะจัดการหรือมี mindset ต่อปัญหานั้นยังไง อย่างตัวผมเองครับ ผมมองว่าสิ่งที่เข้ามาในชีวิตของผมครับมันคือสิ่งที่กำลังจะทำให้ผมโตขึ้น เวลาที่ทุกครั้งที่ผมเจอปัญหา ผมก็จะบอกกับทีมงาน ทีมงานก็จะรับรู้ว่าเฮ้ยนี่คือปัญหา สิ่งที่เราควรทำคือนี่แหละดีแล้วที่เราเจอปัญหาในวันนี้ถ้าเราสามารถผ่านมันไปได้ครับ เราจะเข้มแข็งเราจะเก่งขึ้น เราจะเป็นครีเอเตอร์ที่ดีแล้วก็เก่งขึ้นกว่าเดิม นั่นหมายความว่าตัวผมเองครับ ทุกๆ ครั้งมันเจอปัญหา เราก็ค่อยๆ แก้มันไป แก้มันไป แล้วผมก็จะเชื่อว่าตัวเองอ่ะเก่งขึ้นเก่งขึ้นในทุกๆวัน เวลาผมเจอปัญหา ส่วนใหญ่ผมจะคิดก่อนว่าเฮ้ยจริงๆปัญหามันเริ่มมาจากอะไร แล้วเราสามารถแก้ได้ไง ผมจะชอบสังเกตตัวเองว่าเฮ้ยตัวเองอยู่ใน mood ไหน หรือมีอารมณ์อย่างไร แล้วก็ค่อยๆจัดการไปไปเรื่อยๆครับ อันนี้ฝากไปถึงคนที่ท้อแท้แสดงว่าคุณเคยทำคอนเทนต์มาแล้วนะครับทำมาถึงช่วงหนึ่งอาจจะคนดูน้อยลง หรือว่าทำไปตั้งนานก็ไม่มีคนดู หรือว่าทำไปแล้วก็ไม่มีรายได้เลย ผมอยากจะแชร์อย่างนี้ว่าในช่วงเริ่มต้นของผมเองครับผมก็เจอปัญหาอุปสรรคว่ามีคนมาบูลลี่ผม มาว่าผมว่าเฮ้ยทำไมทำไมอยากดังหรอ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ปัจจุบันผมพิสูจน์แล้วว่า เวลาเราตั้งใจหรือรักทำอะไร ผมไม่ได้ไปมองถึงสิ่งที่ทุกคนพูดเอามาเป็นอุปสรรคหรือเป็นแง่ลบในชีวิตของผม ผมมองเลยว่าสิ่งที่ผมทำผมรักมัน ผมอยากที่จะนำเสนอคอนเทนต์บ้าๆนี่แหละคอนเทนต์ปั่นๆคอนเทนต์ตลก หรืออะไรที่มันบันเทิงใจให้กับคนดูเนี่ยผมผมผม happy เวลาคนดูยิ้มผม happy ตามสโลแกนของผม รู้ไหมเวลาเพื่อนๆยิ้มผมมีความสุข ผมโฟกัสแค่นี้ครับ อย่าไปคิดเยอะครับ ทีนี้มองกลับมาเรา ถ้าเรามีคนดูน้อยหรือว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันมันเหมือนไม่ประสบความสำเร็จ เราอาจจะแก้โดยการลองมองหาก่อนว่ามันมีประเภทคอนเทนต์แบบนี้ที่เราทำใครบ้างที่ประสบความสำเร็จ ใครบ้างที่เป็นคอนเทนต์แบบนี้แล้วมัน success เราลองดูโมเดลศึกษาเขาเยอะๆแล้วลองปรับของเราดูนะครับให้มันดีขึ้น แล้วก็มองกลับมาแล้วปรับแล้วก็ยังไม่ใช่ เราก็ลองดูอีกว่าเอ้ยคอนเทนต์อะไรที่เราชอบจริง ๆ เราอยากทำมันอะเรานำเสนอเรามี passion กับมัน ลองทำสิ่งนั้นครับ เพราะว่าการที่ทำในคอนเทนต์ที่เราสิ่งที่เราชอบครับมันทำให้เราสามารถทำมันได้นานโดยที่คุณจะไม่คิดเลยว่านี่คืองาน และนี่คือสิ่งที่คุณกำลังฝืนมันทำเพราะว่าคุณรักมัน คุณสามารถทำได้โดยไม่ไม่จำเป็นต้องมีคนดูเยอะก็ได้ แต่คุณรักมันคุณอยากนำเสนอมันอย่างที่ผมบอกครับ หาสิ่งที่ตัวเองรักให้เจอ พัฒนาในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่นะครับ แล้วก็ มุ่งมั่นทำไปอย่าไปแคร์กับสิ่งที่คนมาพูดเพื่อให้เรารู้สึก ไม่ดีครับ ถ้าสิ่งที่คุณทำมันดีอยู่แล้วคุณ ไม่ต้องไปแคร์ใครแล้วก็ตั้งใจผมเป็นกำลังใจให้ครับ ผมเริ่มชอบรถจริงๆตั้งแต่จำความได้นะตั้งแต่เด็กเลยเราก็มี รถของเล่นนะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็ซื้อให้จริงๆมีมีหลากหลายรถของเล่นครับมีทั้งรถแมคโครรถ รถแบบ อันเล็กๆครับโมเดลเล็กๆก็จำความได้ตั้งแต่นั้นแต่ คันที่รู้สึกว่าโดนใจมาตั้งแต่เด็กเลยคือ Lamborghini ครับ จริงๆ Ferrari ก็ ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่จริงๆชอบ Lambo ทรง Lambo มากกว่าเพราะมีความความเหลี่ยมและความดุดันนะครับผมชอบความออกแนวดิบๆนิดนึงนะครับก็มาทางนี้ครับ ใช้รถตัวเองคันแรกครับเอาเป็นมอไซค์ไหมครับ <laughs> คือตั้งแต่ผมจบมาจากมหาวิทยาลัยผมเรียนวิศวกรรมคอมพิวเตอร์เนาะแล้วก็จบมาทำงานเป็นโปรแกรมเมอร์อยู่ปีหนึ่งเก็บเงินครับระหว่าง เมื่อก่อนนะครับช่วงไปทำงานเนี่ยผมก็จะปั่นจักรยานไป <laughs> ไปทำงานไปออฟฟิศแต่ก็รู้สึกเหนื่อยก็เลยอยากมีรถมอไซค์ครับเก็บเงินซื้อรถมอไซค์มอไซค์คันแรกของผมเป็น Honda ซี เจ็ดสิบ ครับเก็บเงินมาเป็นเครื่องดีมนี่นะครับก็น่ารักน่ารักครับขับไปออฟฟิศ อยู่ที่รังสิตครับแล้วก็ หลังจากนั้นพอเราเอ่อออกจากงานประจำเนาะผมทำงานอยู่ปีหนึ่งแล้วก็มาทำเป็น content creator ทำ YouTube ครับก็เก็บเงินนะครับก็ มี มีรถยนต์คันแรกของตัวเองครับเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู แซด สี่ เป็นรถสปอร์ตครับผมเปิดประทุนปัจจุบันนี้ขายไปแล้วครับคันนั้นนะครับมีน้องเอาไปดูแลต่อครับหนึ่งคือมันมันเปิดประทุนได้ครับมันมันมีความเท่ในในในตัวของมันเองแล้วก็ราคาไม่ได้ไม่ได้แรงมากเรายังพอจับต้องได้ครับก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ย มันมีความบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของความเป็นตัวเราด้วยในความที่แบบมันเป็นสปอร์ตตัวเราเองมันก็แบบดูโฉบด้วยอะไรเงี้ยครับ แซด สี่ เราก็ใช้มานานนะพอพอเราใช้มานานเรารู้สึกว่าเฮ้ย รอนหนึ่งเราก็สามารถเก็บเงินได้ถึงในระดับหนึ่งก็เลยมองต่อไปจริงๆเป้าปลายทางจริงๆภาพที่ผมมองฝันมาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กเลยก็คืออยากมี Lamborghini เป็นของตัวเองอยู่แล้วครับอือฮึแล้วก็พลาดไม่ได้ก็คือสีทองนะครับในพอถึงจุดจุดหนึ่ง เรา เราเอออยากที่จะเอาเราพร้อมแล้วเราก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนจาก แซด สี่ มาเป็น Lambo ครับอือฮึแต่เพื่อเพื่อให้เกิดการจดจำครับ เราก็ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือรถคันเดิมไม่ใช้เอามาใช้คันนี้เลย นอกจากสีผมไม่ทำอะไรเลยครับ ผมชอบความ original เหมือนกันครับ ตั้งแต่ บี เอ็ม ดับเบิลยู แซด สี่ ผมก็ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบ ชอบในความเดิมๆของมันนะครับ แต่สิ่งที่ควรเป็นจุดเด่นก็คือความเป็นสีทองครับ วิศวะไม่ได้มีผลกับต่อต่อการเลือกรถของผมนะครับ ส่วนใหญ่ผมผมค่อนข้างชอบ ในในในตัว Lamborghini อยู่แล้วนะครับ ทั้งรูปลักษณ์แล้วก็ performance ความความแรงความเร็วนะครับ แต่ด้วยส่วนตัวไม่ใช่คนขับรถเร็วครับ แต่แต่ชอบในสมรรถนะของมัน แล้วก็รูปทรงก็เป้าอยู่ที่นี่ครับ เราก็ตัดสินใจเลือกเลยครับ ใช้มาประมาณ หนึ่ง ปีแล้วครับ ในการเดินทางในชีวิตของเรามันก็มีเป้าแล้วเราก็ผ่านนะครับสำเร็จในในงานของเราเราก็อยากมีอะไรที่ ตอบแทนเป็นรางวัลชีวิตของเราในการทำงาน ก็เลือกรถคันนี้ แต่ยังไม่ได้มี รถคันใหม่ที่แบบตั้งเป้าไปนะครับเราเราเรายังรักในน้องอยู่ครับ ฝากติดตาม เอ็กซ์ โอ Special Issue MadeForInternet ครับ เจอผมแน่นอน <laughs>